จริงๆในหลายๆครั้งเนี่ยการรักษาทางกายภาพบำบัดเช่นเรื่องของการใช้เครื่องไม้เครื่องมือมันอาจจะไม่ใช่คำตอบของคนไข้ที่เป็นเรื้อรังนานๆเนาะ ซึ่งสระธาราบำบัดเนี่ยยังไม่มีที่ไหนในภาคเหนือตอนล่างนะตอนนี้คือเรากะว่าจะให้เป็นศูนย์ดูแลสุขภาพผู้สูงอายุแบบต้นแบบการอยู่ที่นี่ก็จะมีเหมือนกับเราก็สามารถควบคุมได้สภาวะแวดล้อมต่างๆแล้วก็ควบคุมความลึกความตื้นของสระเพื่อให้เหมาะสมกับผู้ป่วยแต่ละรายได้ทีนี้ถ้าเขาทำบนบกไม่ได้ดีเท่าที่ควรเนี่ยเพราะว่าเขาจะมีอาการปวดเพิ่มเนี่ยเขามาในน้ำมันปวดลดลงกว่าเขาก็จะมาในน้ำมากกว่าคนไข้หลายคนของอาจารย์ที่เป็นคนไข้ทางระบบกระดูกและกล้ามเนื้อนี่ก็มาฝึกกันเยอะนะคะพวกที่ปวดหลังแล้วไม่สามารถที่จะแบบไปเดินได้อะไรเงี้ยที่แบบจะปวดมากเลยถ้าเดินบนบกเงี้ยแต่เข้ามาฝึกในน้ำเนี่ยเราสามารถที่จะให้เขาวิ่งในน้ำได้เงี้ยคุณเคยเห็นว่าคนที่แบบเดินบนบกแต่ไม่สามารถที่จะวิ่งบนบกได้อย่างเงี้ยแต่เขาสามารถวิ่งในน้ำได้อันนี้เขาก็จะรู้สึกมั่นใจขึ้นเนาะว่าเอ้ยฉันวิ่งได้ฉันฝึกการเคลื่อนไหวในลักษณะแพทเทิร์นของการวิ่งได้ซึ่งมันก็ทำให้เขารู้สึกมั่นใจขึ้นเรื่อยๆแล้วในที่สุดเขาก็อาจจะไปวิ่งหรือไปทำอะไรที่หนักๆบนบกได้ก็จะมีเครือข่ายมีพวกกันมีทีมกันที่เข้ามาเป็นคนไข้ที่รู้จักกันมากขึ้นเขาก็จะมาแบบเป็นก๊วนเดียวกันมาได้มาด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็จะสนุกเนาะแต่ว่าอย่างที่บอกคนไข้เขาก็จะตั้งเป้าเป็น step step ไป เมื่อบรรลุถึงจุดหนึ่งเขาอาจจะอยากทำให้ผ่าน step ก็ต้องวางแผนกันต่อไปหลายคนก็มีเป้าหมายหลายแตกหลากหลายกันออกไปเนาะบางคนก็มีเป้าหมายอยากกลับไปทำอาชีพเดิมบางคนก็มีเป้าหมายแค่อยากจะใช้ชีวิตบนลงชีวิตประจำวันให้ได้ก็พออะไรเงี้ยหรือบางคนอาจจะอยากตั้งเป้าอยากจะไปต่างประเทศไปเที่ยวไปท่องเที่ยวไปอะไรแล้วก็ทำได้มันก็เป็นอะไรที่มีความสุขเราเห็นเขาทำจริงไปเขาทำได้สระธาราบำบัดเนี่ยเป็นแหล่ง ที่จะใช้ในการสอนของนิสิตกายภาพบำบัดด้วยเขาก็จะมาเรียนทฤษฎีแล้วก็ลงมาปฏิบัติที่นี่ได้และในขณะเดียวกันในวิชาฝึกงานคนไข้ที่แบบว่าเป็นผู้สูงอายุก็ดีเราก็พาคนไข้มาลงสระร่วมกับนิสิตเป็นอะไรที่แบบว่าสามารถที่จะพัฒนานิสิตให้เขามีประสบการณ์จริงเพราะว่าในอนาคตเขาจบออกไปเนี่ยก็จะมีธาราบำบัดหลายที่อยู่นะคะในประเทศเรา